พระอาจารย์นะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คณะ ที่ผู้จัดนะคะ ชื่อเฟียสค่ะ เป็น จริงๆแล้วเฟียสทำงานเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมาก่อน ไม่ได้ยินนะคะ ได้ยินไหมคะ โอเค ก่อนหน้านี้เคยทำงานประจำเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินค่ะ แล้วเป็นเพื่อนกับคุณอรพันธ์ คุณโอ ทีนี้ สามีเป็นตำรวจด้วยกัน แล้วเราก็ เลยคุยกันบ่อย แล้วก็เลยเพิ่งทราบว่าคุณโอเขาเป็นธรรมบริกรนะคะ เขาก็เลยบอกว่า เอ๊ะเฟสลองปฏิบัติธรรมดูไหม ทีนี้เป็นคนสนใจอยู่แล้วเรื่องพวกนี้อะค่ะ แต่ก็ดูวิดีโอคลิป แล้วก็ เคยไปปฏิบัติเมื่อหลายปีที่แล้ว ต่างสถานที่กันไปนะคะ รอบนี้ ก็เลย น่าสนใจจันทบุรี ก็เลยคิดว่าสมัครมาโดยที่ไม่รู้จักใครเลย ตอนแรกก็จะมีเพื่อนๆ หลายหลายคนนะคะจะมาด้วย แต่เพราะทุกคนก็ติดภารกิจ ก็เลย ตั้งใจมาคนเดียวค่ะ แล้วโอก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอเพื่อนๆ เจอพี่ๆ เจอพระอาจารย์ที่ท่านเมตตา ก็เลยโอเคมาได้ ปรากฏว่านอน ปวดหลังมาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นอนหลับสบายดี ได้ห้องตรงข้ามกับ คุณตุ๊กใช่ไหมคะค่ะ ก็เงียบสงบมากตรงนั้นสวย แล้วก็ ส่วนเรื่องการปฏิบัติก็ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ ที่เมตตาเหลือเกิน ได้สอบอารมณ์ สามสี่รอบ เดินมาผิดตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่แรก หมายถึงว่าที่เคยทำเองนะคะ แล้วก็ มันไม่ทันสักทีกับ ความเคลื่อนไหวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะ แต่พอได้มาตั้งใจจริงๆ มีเวลาอยู่กับตัวเองจริงๆ ก็รู้สึกว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง จับความรู้สึกได้ละ ใส่ใจนั่นเอง ก็เลยจำคำนี้เอาไว้อะค่ะ ว่า ไม่ว่าทุกๆ ต่อไปเนี้ย ทุกๆ การใช้ชีวิต ถ้าเราใส่ใจนะคะ ก็คงจะคงเป็นเรื่องดีของชีวิตนะนะคะ ค่ะ ก็สิ่งที่ได้ก็คิดว่า มีประโยชน์เหลือเกิน แล้วก็คิดว่าจะกลับมาอีกนะคะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นอกจากนอกจากภูเก็ตแล้วนะคะ ยังมีนครศรีธรรมราชด้วยไหมคะ?